ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับที่เข้าสู่ห้อง Revit เขียนแบบยื่นอนุญาตนะครับก็ห้องนี้เป็นห้องกลุ่มปิดนะครับที่เราจะมีการลงคลิปในการสอนเขียนแบบแผ่นต่อแผ่นเลยนะครับเนาะตั้งแต่ขั้นตอนการสร้าง symbol สร้างหน้าปกทุกอย่างนะครับไปจนถึงการผลิตแบบออกมาเป็นเล่มนะครับเพื่อยื่นอนุญาตนะครับคราวนี้สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในห้องบางครั้งอาจจะ เขาเรียกว่า อาจจะ ไม่รู้ว่าต้องไปเริ่มเรียนอะไรยังไงนะครับเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวผม ทำคลิปวิดีโอนี้มาเพื่อแนะนำนิดนึงนะครับเกี่ยวกับวิธีการใช้ห้องนะครับเนาะ ขั้นตอนแรกเลยครับอาจจะต้องรับ add จากการเชิญนะครับของ แอดมินในกลุ่มก่อนนะครับเพื่อเข้ามาใช้ในห้องได้เนาะคราวนี้เวลาเราเรียนบทเรียนในแต่ละวันนะครับผมจะมีการอัพคลิปนะครับวันละคลิป ในการสอนเขียนแบบอนุญาตแบบต่อเนื่องนะครับโดยอัปเดตผ่านไปทางหน่วยการเรียนรู้นะครับซึ่งในหน่วยการเรียนรู้เนี่ย จะมีการแบ่งนะครับเป็นบทบทไว้ถ้าเรามองหรือนึกไม่ออกเราคลิกจากตรงบทที่หนึ่งก็ได้ครับมันจะมีการไล่แท็บบทไว้ที่ฝั่งทางด้านซ้ายมือด้วยนะครับไล่เป็นบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สาม ถ้าเราเ, เรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้วเราสามารถนะครับที่จะทำการกด เรียบร้อยตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่เป็นการแอดพูฟว่าเราได้เรียนไปแล้วนะครับซึ่งข้อมูลและบทเรียนต่างๆเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าไปในคลาสเรียนในกลุ่มเนี่ยมันจะมีการโชว์อัปเดตว่า เรา เดินทางการเรียนบทเรียนนี้มาถึงตรงไหนแล้วนะครับเราสามารถเข้าดูตรงนี้ได้นะครับตรงคำว่าหน่วยการเรียนรู้ข้างล่าง เนี่ยมันจะทำการอัปเดต report ข้อมูลของเราออกมานะครับว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้มาถึงบทที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เนาะสามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับเนาะโอเค นะครับก็อันนี้จะเป็นวิธีการแนะนำเบื้องต้นเนาะส่วนในกรณี ในกลุ่มเนี่ยจะมีเกี่ยวกับ template Family ที่จะแจกเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่พรีเมียมเรื่อยๆหรือถ้าอยากจะ request หรือขออะไรเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับ มันจะมี จุดที่เรียกว่าสื่อนะครับ ไปที่หน้าแรกก่อนเนาะมันจะมีสื่อ กับไฟล์ไฟล์นี้ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ template นะครับมีแบบบ้านนะเดี๋ยวในอนาคตนี้จะมีการอัปเดตพวก Family แปลกๆจริงๆให้ด้วยนะ แล้วก็มีสื่อนะสื่อนี้ก็คือเป็นวิดีโอที่อัปเดตนะครับ สื่อวิดีโอจะอัปเดตทุกวันนะครับช่วงเวลาประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะโดยประมาณนะครับวันละคลิปนะฮะแล้วก็สามารถพูดคุยหรือสอบถามจากช่องทางโพสต์ได้นะครับนะได้เลยนะครับ เนาะโอเคนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รักการพัฒนาตัวเองนะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเครื่องมือนี้จะช่วย support ให้ทุกท่านสามารถ ที่จะ ดึงศักยภาพนะครับ ความสามารถหรือขีดจำกัดที่เราเคยติดเพดาน ความสามารถอยู่นั้น ให้มันก้าวข้ามนะให้มันทะลุเพดานไปเลยนะครับ ด้วยเครื่องมือนี้นะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ support ทุกท่านตลอดไปนะครับ โอเคครับสำหรับผมจากใจอาจารย์ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ